Consume Foraged Items เพื่อนๆจะต้องกินไอเทมที่เป็นอาหาร ในตัวอย่างนี้ทรายจะพาไปหนึ่งจุดที่มีไอเทมอาหารเยอะและดีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านบนของบ่อน้ำ ที่นี่ก็จะเป็นบริเวณป่าเล็กๆนะคะ ที่นี่จะมีเห็ดค่อนข้างเยอะตามพื้นเลยค่ะ เพื่อนๆไล่กินเห็ดตรงนี้ได้นะคะ เห็ดจะกินแล้วเพิ่มเกราะให้ ดังนั้นถ้าใครที่เกราะเต็มจะไม่สามารถที่จะกินเห็ดได้นะคะ ดังนั้นก็จะต้องดูด้วยว่าตัวเองเลือดหรือเกราะเต็มอยู่หรือเปล่า กินเห็ดตรงนี้แล้วนะคะ ที่นี่มีหิ่งห้อยด้วยเพื่อนๆก็ทำการเก็บหิ่งห้อยแล้วก็ปาใส่ต้นไม้นะคะ เราก็จะได้ทำ quest ที่ทำลายต้นไม้ไปในตัวด้วยเลย ที่นี่สามารถลงมาแล้วก็ทำได้สอง quest เลยค่ะ นอกจากเห็ดน้ำเงินนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเห็ด slurp มีมะพร้าว มีกล้วย แอปเปิล แล้วก็ อืม อะไรอีกนะ นึกไม่ออกแล้ว ไอเทมของกินไม่แน่ใจว่าน่องไก่มานับไหมนะคะ ก็สามารถที่จะกินไอเทมอะไรก็ได้ที่เราหาได้ และอย่างที่ทรายบอกไป ไอเทมที่เพิ่มเกราะจะไม่สามารถกินได้ถ้าเกราะเต็ม และไอเทมเพิ่มเลือดก็จะไม่สามารถกินได้ถ้าเกิดว่าเลือดเต็มนะคะ เพื่อนๆสามารถหาไอเทมอื่นๆได้จากการที่เปิดกล่องที่เป็นกล่องใส่อาหาร พวกนี้มักจะเจอตามร้านอาหารหรือว่าในปั๊มน้ำมันนะคะ นี่คือจำนวนที่เพื่อนๆจะต้องกินนะคะ อาจจะดูเหมือนเยอะ แต่ว่าเวลาที่เรากินพวกนี้เนี่ย อย่างสมมุติลงมาตรงนี้ก็จะได้ประมาณสัก สิบห้า ยี่สิบ อันนะคะ สำหรับการที่เก็บเห็ดกินแถวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดบางทีเราเล่นไปหลายๆตาอย่างเงี้ย บางทีเลือดเราลดไปแค่สัก สิบยี่สิบ เราก็อาจจะไปกินพวกแอปเปิลพวกกล้วยแบบนี้ก็จะได้ทีละนิดทีละหน่อย ทรายคิดว่าก่อนที่จะจบซีซั่นเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะทำถึง stage ที่ ยี่สิบ ได้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ โดยการ donate มายัง True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ ทรายไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ